เปิดราคาแหวนแต่งงาน 6 ซุปตาดัง ฝ่ายชายจัดให้อย่างเต็มใจ คัดเลือกเพชรเม็ดใหญ่น้ำงาม หนักหลายกะรัตเปล่งประกายวิบวับชนิดที่ว่าไฟดับก็ไม่ต้องกลัวความมืด จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 6 แก้วจริญญา ได้แหวนเพชรเม็ดโตระยิบระยับในวันแต่งงาน และสินสอดอีกนับ 10 ล้านครับ โดยแหวนแต่งงานที่ทางโทนี่จัดมาให้สาวคนสวยนั้น เป็นแหวนจากแบรนด์คาเทียครับ ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งราคาของเพชรจะขึ้นอยู่กับขนาด น้ำหนัก และก็สี เริ่มต้นที่แสนกว่าบาท ไปจนถึงล้านไปปลายครับ ส่วนแหวนที่ใช้มั่นเป็นคอลเลกชัน Love Ring จากแบรนด์เดียวกัน แต่พิเศษตรงที่ฝังเพชรมูลค่ากว่า 110,000 บาทครับ อันดับที่ 5 จ๊ะจ๋าพิมรตา วาสนาจับได้สวมใส่แหวนเพชรเม็ดใหญ่สะดุดตา มีน้ำหนัก 7 กะรัต ซึ่งจิ๊บวสุได้เตรียมเอาไว้เพื่อคุกเข่าขอเธอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก บนเทือกเขาทิเบต เทียบราคาจากน้ำหนักของเพชรแล้วอยู่ที่ 3 ล้านบาท up up ขึ้นไปครับ และยังมีแหวนเพชรรูปหัวใจอีกวง ที่คุณแม่ของจิ๊บจัดเอาไว้รับขวัญจ๊ะจ๋าในวันแต่งงานช่างเป็นผู้หญิงที่โชคดีซะเหลือเกิน อันดับที่ 4 พะเพื่อนชุติมณฑ์ถูกคนรู้ใจเต้สุรัตน์ทายาทเจ้าของบริษัท RRP Auto Part คุกเข่าขอแต่งงาน ด้วยแหวนเพชรเม็ดใหญ่กระแทกตามากเลยครับ ขนาดบิ๊กบึ้ม เกือบจะเท่ากับนิ้วของเจ้าสาวอยู่แล้ว เป็นแหวนที่มีดีไซน์เรียบหรู แต่อลังการไม่เบา โดยประเมินจากขนาดไซส์และน้ำงามสะท้อนแสงของเพชร คงจะมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 5 กะรัตครับ และมีมูลค่าสูงกว่า 2,200,000 บาท อันดับที่ 3 หญิงรฐา สวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่เบ้อเริ่ม มาพร้อมกับความหมายดีๆ ซึ่งตุลตุลยเทพเจ้าบ่าวนั้นได้เลือกแหวนแบรนด์ Jubilee Diamond โดยใช้หลักการเลือกแหวนจากตัวตนของเจ้าสาวครับ ที่มีความเรียบง่ายและทันสมัย จึงดีไซน์แบบ jagged ring ร้อยเรียงเป็นสัญลักษณ์ infinity แทนคำว่ารักไม่สิ้นสุด และยังสามารถสวมใส่ได้หลายแบบครับ จะวงหลักหรือว่าวงรอง หรือว่าสวมทั้งหมดก็หรูหราไม่เบา สมราคาล้านกว่าบาทครับ อันดับที่ 2 เกรซ เกวลิน เจอเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานจากแฟนหนุ่ม หมอเก่งวายโย ด้วยเพชรเม็ดงามสไตล์มินิมอล น่ารักตะมุตะมิ เข้ากับฝ่ายหญิงแบบสุดๆครับ ซึ่งกว่าจะได้แหวนที่ถูกอกถูกใจหมอเก่งก็ไม่ง่ายเลยแหละครับ ต้องให้เพื่อนๆ คนสนิทช่วยกันแนะนำและเลือกสรรเป็นอย่างดี ประเมินจากขนาดและความวาวของเพชรแล้ว ราคาคงอยู่ที่แสนไปปลายเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 1 เมษากิติมา เจ้าสาวป้ายแดงได้แหวนแต่งงานเม็ดใหญ่สุดอลังการ มองเห็นเด่นชัดมาตั้งแต่ระยะ100 เมตรครับ เปล่งแสงวิบวิบวับวับ สะท้อนสายตาคนมองได้เป็นอย่างดี มีน้ำหนักถึง 12 กะรัตครับ ราคาไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท แถมยังมากล้นด้วยคุณค่าทางจิตใจ เพราะแหวนวงนี้เป็นแหวนที่คุณยาย มอบให้คุณแม่ของนิว และคุณแม่ก็ส่งต่อให้กับลูกสะใภ้คนแรกอีกทีครับ